สวัสดีครับ เช้านี้ ตอนนี้เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสิบห้านาที
เพราะว่าพี่ยุนบอกว่าเขาแก้มีไง
สวัสดีครับป้า วันนี้ผมมาเดินอยู่ที่ชุมชนหัวถนนนะครับ มีนัดกับครูเลาะนะครับ ว่าจะคุยกับครูเลาะเรื่องทั่วๆไปของ ชุมชนหัวถนนนี่แหละครับ ที่มาเช้า มีสองอย่าง อย่างแรก คือเข้าใจว่า แผงที่ตลาดเนี่ยแม่ค้าจะมากันแต่เช้า ไม่ครับเขาบอกว่ามากันประมาณแปดโมงเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไป ตอนนี้ผมกำลังเดินมุ่งหน้าไปที่ มัสยิด มัสยิดประจำของที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอครูเลาะกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยพูดคุยกับครูเลาะหลังจากครูเลาะ ละหมาดเสร็จนะครับ สักครู่เดียวครับ เสร็จแล้วครับพูดแล้ว เสร็จแล้ว
พอตอนเช้ามัน สองมันสองครั้ง
ครับ
เที่ยง บ่ายตอนเย็น แล้วก็
ครับ
สองทุ่มเป็นสี่
สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
ปกติมันห้านะ
วันละห้าห้าเวลา
ห้าเวลา
เพราะว่านี้ แต่ละเวลาเนี่ย ในศาสนาเขา กำหนดอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราสามารถทำ สองเวลามาควบเป็นเวลาเดียวกันเวลาเราเดินทางเนี่ย
อ๋อได้ได้เหมือนกัน
เราไม่เราไม่ เราไม่สะดวก
เหมือนกับทำสองครั้งไหมครับหรือว่า
อ่าเวลาเดียวทำสองครั้ง
อ่า
เราเอาของ เที่ยงกับ ตอนเย็นมาควบ
ครับ ครับ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเรา ไปที่ ไปคุยกันต่อที่ร้านกาแฟ
ได้
นะเขาเปิดหรือยังฮะเนี่ย ไม่แน่ใจ
น่า ไม่แน่ใจ มันต้องระดับผู้นำเนี่ย
ครับ
ไปคุยกัน
แต่มันก็เข้าท่านะครับ ตามที่คุณเราพูดอะ เข้าท่าเลยเออจัดวันเก็บขยะ
ใช่ เพราะว่า แต่ก่อนเนี่ย ตอนที่ทำร้านน้ำปูเนี่ย
ครับ
ใหม่ๆเนี่ย ทุกเย็นเนี่ยผมจะพาเด็ก มาเก็บขยะไว้ไว้นี่แล้วก็ปล่อยลูกปูเก็บขยะแล้วก็ปล่อยลูกปูให้เด็กมีกิจกรรม
อืมอืม จริงๆกิจกรรมนี้พี่มาก็ทำอยู่ใช่ไหม พี่มามาเคยเคยเคยพาเด็กๆไปเก็บขยะแต่ไม่รู้ที่ไหน
อ่า นี่แหละของมีมาแถวๆนี้แหละ
ใช่ไหมเออผมว่ามันเป็นการเริ่มที่ดีนะอย่างน้อยๆเด็กๆก็ น่าจะทิ้งขยะกัน
ใช่เพราะว่าพี่มาว่าวัน
น้อยลงบ้าง
ศุกร์ เย็นวันอาทิตย์แกจะมาสอนเด็กๆอยู่บน
ครับครับครับ
จุดชมวิวเนี่ย แล้วก็แกมีกิจกรรมของแกเนี่ย
ผมเคยมาผมเคยมาอ่า
นั่นแหละ แต่ว่าดี
ครับ
เด็กๆได้เรียนรู้ได้เก็บขยะ
คุณเราพอทราบไหมว่าในชุมชนเนี้ยมีมุสลิมอยู่ประมาณ กี่กี่ชีวิตได้ครับ
ตอน พันสี่ร้อยหรือว่าพันสี่สิบนี่แหละ
อ๋อ
ประชาประชากรเฉพาะเฉพาะมุสลิมในชุมชนนี้
ครับ วันก่อนผมคุยกับ เอ่อ บางคนหนึ่งเขานั่งอยู่บนเรือแกะปลาอยู่ ผมถามเรื่องไอ้ เรือนอกจาก ใช้ประมงแล้วเนี่ยใช้นำเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันของชุมชนในส่วนมากประมงอย่างเดียว
ประมงอย่างเดียว
เพราะว่าถ้าเราจะจัด ทัวร์เนี่ยมันจะจด ทะเบียนอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อนั่นคือนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้หันไปทำเรื่องนี้แต่ทีนี้ถ้าถ้าเกิดมันมีโครงการแล้ว
ใช่
ให้เรือประมง ลงชื่อในโครงการที่สนใจที่จะเข้าร่วมอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ย
น่าน่าน่าสนใจไหมครับถ้าแบบนั้นอะ
ก็น่าสนใจแหละเพราะว่าถ้าว่าเวลาเขาไม่ได้ออกวันหนึ่งเขาจะได้พาท่องเที่ยวไป
อืม อ่า อ่า ครับ มุมนี้ใหญ่ที่สุดแล้วใช่ไหมครับในในในเกาะสมุยเนี่ย
ใช่ ถ้าประมงเนี่ย
ครับ
ในชุมชนนี่แหละเสียที่สุด
ผมอะชอบผมชอบไอ้ความสวยงามของเรือพวกเนี้ย เรือกอและเรืออะไรพวกเนี้ยนะ
ยิ่งสมัยก่อนนี่มีแกะลายอะไรเนี่ย
อ่า
โอ้ตอนนี้ช่างก็เสียไปไม่มีใครมาสืบสืบทอด
<laughs> ช่าง
ทำลวดลายเนี่ย
ช่างแก่ตายหมดแล้วเออ
น่าเสียดาย
เอ้ยเมื่อกี้ผมเจอแบร์ที่มัสยิดใช่ไหมครับ อ่า
เนี่ย
สวัสดีครับตอนนี้ผมคุยอยู่กับแบร์ แบร์แบร์เซ แบร์เซกับแบร์ กีอ่า อันนี้นั่งชมวิวกันนะครับ
ชมวิวชมบรรยากาศดูพระอาทิตย์ขึ้น
นี
หลังละห่มาดซุบฮ์
<laughs> โรแมนติกโรแมนติก
นำบรรยากาศ
ครับ อันนี้คือกิจวัตรประจำวัน
ประจำวัน
หลังละหมาดเสร็จก็จะมานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น
ถ้าไม่ออกทะเลถ้าไม่ออกทะเลก็
มาเฝ้าเรือ <laughs> ดูเรือ
กินข้าวกินอะไรก็ ดูเรือไปดู พระอาทิตย์ขึ้น
ครับอืม นี่ว่าจะไปนั่งร้านกาแฟ เห็นคุณเล่าว่าไม่เปิด เปิดไหม
เปิดแต่ว่ายังไม่
<laughs> แต่ยังไม่เปิดใช่ไหม
เปิดแล้วมันเปิดประมาณตีห้าแล้ว
โอเค
Apa tu? Tak ada akid tabir.
ขอบคุณ ขอบคุณแบรนด์ทั้งสองคนมากครับ
ครับ
ลุ้นว่าพระอาทิตย์จะโผล่ไหมนะ
น้ำไม่หนาเนี่ย
เฮ้ยโผล่โผล่ไปหน่อยนึงโผล่ไปหน่อยนึง
นั่นนะ ถ้าปกติโห
เออนั่นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ถ้าแสงเนี่ยสวยเลยแสงเหลืองเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเมาะ โหนี่ประมงเรือเล็กแน่ๆเลยใช่ไหมเพราะว่าไซส์ค่อนข้างจะคละคละกันนะ
อ่าเรือเล็ก
อืม ตัวนี้แหละปลอดสารพิษของจริง
อ่าทางเนี้ยของแท้
ใช่ไหมเออ มานั่งหลับแล้ว <laughs> นั่งหลับแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณหกนาฬิกายี่สิบห้านาที แม่ค้ายังไม่มานะครับแม่ค้าบอกนอนสบายวันนี้อากาศดี
อืม อากาศดี
<laughs>
เนี่ยแต่กาแฟในนี้แหละ
อ่าในที่สุดเราก็เจอ
กาแฟในตลาด
ร้านกาแฟแล้ว
โอ้
<laughs> จากรายการสวัสดีครับนะครับ ผมชื่อเล็กครับ พี่ พี่หนุ่ย โอเค กาแฟโบราณครับ
อ่ากาแฟโบราณ
ได้เลย
หวานน้อยนะของผม อ๋อมันมีนั่นเหรอข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสังขยาเหรอ
สักยาเลย
เฮ้ย เดี๋ยวผมเดินไปซื้อมาได้นะ กูรอนั่งรอเนี่ย เดี๋ยวผมไปเอาข้าวเหนียวสังขยาที่ร้านตรงนี้มา โอเคปะ กูรออยู่นี่ก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้นี้เขาเรียกขนมอะไรครับ
ขนมด้วง
ขนมด้วง ข้างในมีอะไรบ้างครับ
ไม่มีอะไร
แป้ง
แป้งกับมะพร้าว
แป้งกับมะพร้าว
แล้วก็ เคลือบด้วยน้ำตาลอีกที
ครับ อันนี้ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยา
โอ้โห น่าทานมาก
กาแฟนะเช้าเช้า
ใช่
ค่ะ ไลฟ์สดไลฟ์สดแล้ววันนี้
นี่มันต้องอยู่ในห่อข้าวเหนียวแบบนี้ เอ้ย ห่อใบตองแบบนี้
นี่มันต้องใส่
ถึงจะได้อารมณ์
เนี่ยสูตรโบราณ
<laughs> พี่นุ้ยนอนที่นี่เลยเหรอครับหรือว่ายังไง อ๋อ เออนะไม่รู้นอนยังไงเนอะ แล้วนี่เปิดร้านกาแฟมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย โอ้ สุดยอด
ตอนนี้พ่อเกษียณแล้วหนูก็มา ทำเจน ตลาดเก่าแก่แล้วที่เนี่ยก็ดูสภาพ
<laughs>
ทั้งเก่าทั้งแก่
อิสลามไหม
อิสลามแต่ว่าเป็น
เอ๊ะ
มาว่าเป็น
กินกาแฟไหม <laughs> เดี๋ยวชิม ชิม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  เอาอะไร อ๋อ เอาช้อนนี่ตักเหรอ เออเว้ย ผมก็หาอยู่ <laughs> ว่าคุณเราเอาช้อนจากไหน อืมข้าวเหนียวหน้ากุ้ง กุ้งหรือปลาเนี่ย
นอกจากปลามั้ง
ปลาใช่ไหม
ได้นอนไหมเมื่อคืนนี่
นอนเมื่อคืนผมนอนเร็ว
อ๋อ
ครับ
อืม
ตั้งใจเลยว่านอน พยายามนอนให้เร็วเลยนะ แต่สุดท้ายก็เที่ยงคืนอยู่ดี ครับ คือไปอยู่บนเตียงนอนตั้งแต่สามทุ่มอ่ะ
อืม
ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆ เอาเที่ยงคืนต้องต้องปิดเลย
ตีห้า
แล้วก็นอน
เดี๋ยวที่ห้าทำไมพี่เล็กไม่โทรมาน่าจะโทรมานะถ้าแกมา <laughs> ก็ดูดิ
<laughs> มามามา ถ้าผมนัดแล้วผมก็มาแหละ
นั่นไม่ไอตัวแล้ว สงสัยไม่มาแล้วมั้ง
อืม